นี่โบราณ
หึ
คืออัน สาวอันนี้หันเป็นคนเขมร
อืม
ขายอาหารอยู่ประเทศญี่ปุ่น
โอ้
คือมีอาหารเขมรเห็นบอกตัวทางกลางอาหารอาหารไทยตัวนี้คืออาหารเวียดนามมันมีสามสามอาหาร
อืม
ขายอยู่ประเทศญี่ปุ่นนะ
อืม
เพราะที่นี่แหละคือเกิดมีปัญหาชายแดนไทยกับกับเขมรและเพิ่นเป็นคนข้างชาตินะ แบบว่าฮักประเทศเจ้าของ
โอ้
จนขาดสติ ก็เลยเอาพลาสเตอร์นี่ไปไปแปะธงชาติไทยไว้บ่ให้บ่ให้ลูกค้าเห็น
อ่าให้เห็นแค่ทุ่งมันเขมร
ให้เห็นแต่ ธงเขมรกับธงเวียดนาม
โอ้ทุ่งไทยนี่คือว่าปิดกั้นเลยนี่
ปิดกั้นเลยเออเห็นบ่เห็นมีมีซองเห็นบ่นี่มีซอง
อ๋อ เออ
คือที่นี่แหละแต่ก่อนร้านเขาขายดีขายดีนะเพราะว่าคนน่ะอยากเข้าไปกินอาหาร
อืม
อยากเข้าไปกินอาหารนั่นอาหารไทย
อืม
อืม หลังจากปิดธงชาติไทยไว้แล้วก็คือ คือลูกค้ามาบ่เห็นอาหารไทยอะไรนี่แล้วก็บ่เห็นธงชาติไทย
อืม อ้าว
หลังจากนั้นบ่พอเท่าใดเดือน ร้านอาหารเขาเจ๊ง
ฮะ
ร้านอาหารเจ๊ง
อ๋อมันมันมันเกิดผลเสียเลยบ่เห็นอันนี้ก็ได้
คือคือผู้หญิงผู้นี้มีผัวญี่ปุ่นนะ
อ๋อ
มีผัวคนญี่ปุ่นนะ หลังจากนั้นก็คือร้านอาหารเจ๊งเลยกับผัวกับถิ่มทิ้ง
บ่
ผัวถิ่มเพราะว่า เขาคนญี่ปุ่นนี่คือเขาหักประเทศไทยนะคนญี่ปุ่นหักประเทศไทยหลายนะ
อ๋อ
คือเป็นพันธมิตรกับประเทศไทยครับคนญี่ปุ่น
โอ้โอ้โอ้
เจ๊ง หลังจากนั้นเนาะทุกคนคือคลิปนี้เป็น เป็นกระแสอยู่ในประเทศไทยนะคลิปนี้คลิปนี้เป็นกระแสมากอยู่ในประเทศไทย
เดี๋ยวนี้นะ เป็นไวรัลเลยนะ
แม่นอยู่ในช่องข่าวที่ว่องทีวีคือคือไลน์อ่ะ
โอ้
คือมาวันนี้เนาะทุกคนคือมื้อนี้ อ่า วันที่ยี่สิบแปดกันยาเนาะออกมาขอโทษแต่ว่าเป็นภาษาภาษาเขมร
Hello សួស្តីបងប្អូន ទាំងអស់គ្នា មាន បងប្អូន chat មកខ្ញុំច្រើនមែនតើ
คนนี้นะคนเดียวกันนะกับคน
คนเดียวกันบ่กับที่ว่าเปิดร้านอยู่ที่ญี่ปุ่นนะ
ដែល ខ្ញុំ ផុស
แม่น
โอ
វីដេអូនៅ ក្នុង TikTok មួយលាន
้หน้าตาก็ดีแต่บ่สมควรเฮ็ดแนวนั้นเนาะ
อืม
នៅក្នុង page មួយលានចុចបីអឺគាត់ chat មក ខ្ញុំថាជនជាតិថៃហ្នឹងគេយកវីដេអូហ្នឹងគេទៅគេយកទៅសើចចំអកអីចឹងណា
อืม
อืม
នេះនេះនេះវីដេអូ នេះ បងប្អូន
นี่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 บอลนี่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 
อืม
នេះ
เออ
อืม
អឺខ្ញុំអត់ ខ្វល់ទេបងប្អូន ខ្ញុំអត់ខ្វល់ ពួកវា ទេពួកអីពួកវា កំពុង តាមខំខ្ញុំ តែម្ដង
อันนี้แหละตัวจริงเสียงจริงของอัน ผู้หญิงอยู่ในในคลิปอันก่อนนะ คนนี้แหละ
โอ้
คือตอนนี้นะออกมา
និយាយទៅ ថ្ងៃដែលខ្ញុំ ផុសវីដេអូ ហ្នឹងគឺ
ออกมาขอโทษ ออกมาขอโทษคนไทย
ខំអត់ លេងហ្មងចូល មកសម្រុក ហ្មងដូចឆ្កែអញ្ចឹងណា
คือแบบว่า ตอน
តែយើងអត់
คุณเอา
កុំខ្វល់ ពួកអី
คลิปของธงชาติไทยไปหากินครั้งแรก
គ្រប់ វីដេអូ ទាំងអស់ នៅក្នុង អវ៉ាន់ នៅក្នុង TikTok នេះ គ្រប់វីដេអូវា
คุณไม่ได้ขอรับอนุญาต
อ๋อ
ไม่ขอรับอนุญาตคือ
វាយក រូប សម្ដេចវាយករូប
พอคุณเอาไปแปะแล้วก็ขายอาหารไทยด้วย
នេះយក រូបនោះ ដាក់ នៅក្នុង comment
ลูก
อืม
នៅក្នុង អីគឺ
ค้าขายดีเทน้ำเทท่า
សើចចំអក ខ្ញុំអត់ខ្វល់
อืม
คุณก็มีชีวิตที่ดี
ទេ
อืม
ព្រោះអី
พอมาวันหนึ่ง
ឃើញអត់ សម័យហ្នឹង
มีอคติ เพราะว่า
បាក់ដី
ชายแดนไทยกับเขมรมีปัญหากัน
មួយ
อืม
ก็ทำเหมือนคนเขมรทั่วไปนั่นแหละเห็นไหมคนเขมร
ទឹកជំនន់ ខ្ញុំ អត់ខ្វល់ ទេ
อ่
ทั่วไปไม่ว่าแต่
ហែងនិយាយ លេងតាមត្រ
าอ่า
เด็กไม่ว่าแต่ผู้ใหญ่
ង់ស្ដា
อ่าอ่า
ไม่ว่าแต่ผู้นำ
ឆាត់ឆាត់ ងាប់
อ่า
คือทำลายธงชาติไทย
ខ្ញុំអត់ខ្វល់ ទេ ដូនតាខ្ញុំ ពូកែណាស់
แม่นแม่นแม่นก็คือเห็นธง
เออ
កែណាស់
เห็นบ่บางเทื่อก็วาดมาแล้วก็
ហើយហែង កុំចង់ រុករក ស្អីគេ
ทำลายจังซี้นะ
ไม่ว่าแต่เด็กไม่ว่าแต่ผู้ใหญ่นะคือผู้หญิงคนนี้ก็
ស្គាល់ អញហែង ចូលមកអញប្លុក ហែងចូល មកអញប្លុកប បងប្អូនខ្ញុំ ប្រាប់ទៅ ចូលក្នុង Google ខ្ញុំ អើយទៅ comment ក្នុង Google
บอต้นคิดว่าเขาน่าจะฉลาดและพัฒนากว่านี้นะเพราะว่าไปถึงประเทศญี่ปุ่น
โยแนว
របស់ខ្ញុំ
แต่ว่า
มันแหละ
សុទ្ធតែថា កុំទៅ ទិញនៅហាង
มีอคติ
อืม
ហ្នឹង ហាងហ្នឹង អាក្រក់ ណាស់
มีอคติกับธงชาติไทย
อืม
ហាងហ្នឹង កក្រិច ណាស់ហាងហ្នឹង អឺ
ทีนี้ก็เอาธงชาติไทยออกจาก
អាគេបាញ់
ป้ายร้าน
ជេហែងមួយ
อืม
พอทีนี้คนก็ไม่เข้านะทีนี้เพราะว่า
ហែងស្អី គេ ស្អីគេ ហា
อาหารที่ขายดิบขายดีในร้านเขาคืออาหารไทย
ក្រិច អាច អញ ថា
อันดับแรก
อันดับแรก
โอ
ហែង
คืออาหารไทย้
សឹកហែងមកច្រាស់មែន
เขมรนี่คือ
បាញ់អឺ មួយទៀត
ดีอยู่อันขายดีคืออันอาหารไทยอยู่วะเนี่ยอ่ะเขมรเนี่ย
ណាស់ អា ហើយក្នុង TikTok ខ្ញុំ បងប្អូន ឈោ
อาหารเขมรนะขายไม่ค่อยดีหรอกอาหารเขมรมันก็มีประเภท
តមក ព្រូតមក ហ្មងមកយប់មកយប់អត់ដេកទេខ្ញុំ ប្រាប់
อาหารเขมรก็มีประเภททอดแมงงอดแมงเงาขี้เข็บ
ខ្ញុំ នៅ សែ សែថា
อืมโอ้
សែ ថាដល់
นะ
ย
ขี้เข็บเออคืออาหารขายดีขายดีก็คือ
មក មកពេញ TikTok ក៏អត់វាដេក ដែរ
ผัดกะเพราแกงมัสมั่นแกงเขียว
វា រត់មក ខ្ញុំ ប្រាប់
อ๋อ
หวานไทยเออลูกค้าเข้า
อ๋อ
ខ្ញុំ ចូល មក
เข้าไปเพราะว่ามีธงชาติไทย
ក្នុង TikTok ខ្ញុំ
อ่า
อืม
เพิ่นก็คือบางเทื่อเพิ่นก็คิดว่าอ่าร้านนี้เป็นร้านของคนไทยแม่นอยู่บ่
រើ អូយ មិនដឹង ថា ធ្វើ និយាយ មកទៅ
ถูกต้องถ้าเบาหลังคิดเบาหลังเห็นคลิปอันนี้แล้วเบาหลังคิดยังไงจะสงสารเขาดีหรือว่าสมน้ำหน้า
នេះ សូមប្រាប់ ហែង ខ្ញុំ ហ៊ានធ្វើ ក៏ខ្ញុំ អត់ខ្លាចដែរ អត់ខ្លាចទេ
ในความคิดบ่าวหลั่งนี่คือบ่าวหลั่งแบบอยากสมน้ำหน้าเดะเพราะว่ามีอคติกับประเทศไทยจั่งซี้นะ
នេះ ឈប់បាន ឈប់ទៅ ចង់បាន របស់គេ នឹងឈប់បានឈប់ទៅ ណា
คือบ่าวหลั่งบ่มักเลยคันคนที่แบบว่าเหยียบย่ำหรือว่าหยังเห็นบ่ในคลิปน่ะ
ទៅ បានសេច ក្តីសុខ ទៅកែ ទេ កែអា ខាង ចង់ ផ្សេង ផ្សេង នេះ
อ่าบ่ว่านับตั้งแต่ผู้ใหญ่เด็กน้อยจั่งซี้เอาธงชาติไทยมาถ่มน้ำลายใส่บ่ว่าเหยียบแหน่บ่จักเอารถแหน่
ងាប់ទៅ ឈឺធ្លាយ ដីទៅ ហែងហ្នឹង ហា ប្រឹង អីប្រឹង ម្ល៉េះ
คือ
บ่พร้อม
บอต้นคิดว่าเขาน่าจะขอบคุณประเทศไทยมากกว่านะเพราะว่าอาหาร
អ ី អា កក ចា
แม่น
ที่เขาเอาไปแล้วก็ธงชาติไทยที่
ចង់ ខ្លាចទេ ហ៎
อืม
คนไทยนับถือเนี่ย
แม่น
เอาไปแปะแล้วก็ทำให้ร้านเขานี่ขายดิบขายดี
ញ៉ា ហើយខ្ញុំ អរគុណ បងប្អូន មែនតើ អរគុណធំធំ
แต่
อืม
មែនតើដែល បារម្ភ ពីខ្ញុំ បងប្អូន មិនភ័យ ទេ
คุณมาเนรคุณธงชาติไทยแบบนี้มาเนรคุณอาหารไทยแบบนี้
ខ្ញុំ
อืม
เนาะ
អត់បញ្ហា ទេខ្ញុំ ហ៊ាន ធ្វើ ខ្ញុំ អត់ខ្លាចពួកវា
คุณได้ตังค์มาเยอะเยอะมหาศาลคุณเป็นนัก
แม่น
ទេខ្ញុំដឹង ថា
ธุรกิจ สมองของคุณน่าจะพัฒนากว่านี้แต่
អឺ តាវីដេអូ នេះបន្ទុះ ទៅ គឺ
แม่น
นี่คือคุณทำคอนเทนต์ขยะขยะนะคอนเทนต์ขยะ
វាដូចឆ្កែ ខាំ អ ូ យ តុងព្រូតតុ
เออ
อยู่ในทั่วโลกนี้ไม่ว่าประเทศไหนเขาไม่ทำกันนะแบบนี้ทุกคนเกี่ยวกับธงชาติไทยเพราะว่ามันอยู่สูง
ងវង មក អូយ រើ របស់ យើងនៅកន្លែង ណា លឺ ណាវា ចូលមក តាម ប្រឡោះណាតាម
เนาะมันอยู่สูง
เขาบ่
រោ
ประเทศคือ
ណា
เฮ็ดกัน
มีแต่ประเทศเขมรประเทศเดียว
ចូល មកហើយ ឲ្យហែង ឈប់
เออก็ยังว่าอยู่ตั้งแต่เห็นเกิด
ไม่ว่าแต่ไม่ว่าแต่เด็ก
ដឹងហើយ ណាខ្ញុំធ្វើ តែមួយវីដេអូ ទេ ហែងឈឺ មកប្រទេស
ผู้ใหญ่ เออพระก็ทำนะ
ว้าว
คอนเทนต์ขยะเนี่ยพระก็ทำ
ហេ ឈឺ
อ๋ออาจจะ
ងាប់ឈឺងាប់យត់ងាប់អញអត់ដឹងទេណាដូចដូចថ្ងៃមុនអញ្ចឹងថ្ងៃមុនអីសាមញ្ញដូចថ្ងៃសាមញ្ញអញ្ចឹងឈឺ ពេក ឈឺឈឺ
นี่โบราณ
หึ
คืออัน
ដីម្ដុំអញ្ចឹងទៅអាចងាប់
สาวอันนี้หันเป็นคนเขมร
មិនទៅ មក ទេណាដូនតា ខ្ញុំអត់តន់យកច្រើនទេ
อืม
ขายอาหาร
អាច ភាគរយ
อยู่ประเทศญี่ปุ่น
โอ้
អស់ ហ្មង
คือมีอาหารเขมรเห็นบอกตัวทางกลางอาหารอาหารไทยตัวนี้คืออาหารเวียดนามมันมีสามสามอาหาร
និយាយ មែនណា កែ ណាដូន តា ខ្ញុំណា យក ទៅ អស់បើគុំ
อืม
ขายอยู่ประเทศญี่ปุ่นนะ
កែ សម្បត្តិឲ្យគេ ពេកណា
อืม
เพราะที่นี่แหละ
បាន ទៅ
คือเกิดมีปัญหาชายแดนไทยกับ
ជាតិត
กับเขมร
ទេសូម ប្រាប់ ខ្លួនឯង
และเพิ่นเป็นคนข้างชาตินะ
ស្អប់ ណាស់។
แบบว่าฮักประเทศเจ้าของ
โอ้
จนขาดสติ ก็เลยเอาพลาสเตอร์นี่ไปไปแปะธงชาติไทยไว้บ่ให้บ่ให้ลูกค้าเห็น
อ่าให้เห็นแค่ถุงมันเขมร
ให้เห็นแต่ ธงเขมรกับธงเวียดนาม
โอ้ถุงไทยนี่คือว่าปิดกั้นเลยนี่
ปิดกั้นเลยเออเห็นบ่เห็นมีมีสองเห็นบ่นี่มีสอง
อ๋อ เออ
คือที่นี่แหละแต่ก่อนร้านเขาขายดีขายดีนะเพราะว่าคนน่ะอยากเข้าไปกินอาหาร
อืม
อยากเข้าไปกินอาหารนั่นอาหารไทย
อืม
อืม หลังจากปิดธงชาติไทยไว้แล้วก็คือคือลูกค้ามาบ่เห็นอาหารไทยอะไรนี้ แล้วก็บ่เห็นธงชาติไทย
อืม อ้าว
หลังจากนั้นบ่พอเท่าไรเดือนร้านอาหารเขาเจ๊ง
ฮะ
ร้านอาหารเจ๊ง
อ๋อมันมันมันเกิดผลเสียเลยบ่เห็นอันนี้ก็ได้
คือคือผู้หญิงผู้นี้มีผัวญี่ปุ่นนะ
อ๋อ
มีผัวคนญี่ปุ่นนะ หลังจากนั้นก็คือร้านอาหารเจ๊งเลยกับผัวกับถิ่มทีนี้
บ่
ผัวถิ่มเพราะว่าเขาคนญี่ปุ่นนี่คือเขาฮักประเทศไทยนะคนญี่ปุ่นฮักประเทศไทยหลายนะ
อ๋อ
คือเป็นพันธมิตรกับประเทศไทยครับคนญี่ปุ่น
โอ้โอ้
เจ๊งหลังจากนั้นเนาะทุกคนคือคลิปนี้เป็นเป็นกระแสอยู่ในประเทศไทยนะคลิปนี้คลิปนี้เป็นกระแสมากอยู่ในประเทศไทย
เดี๋ยวนี้นะ เป็นไวรัลเลยนะ
แม่นอยู่ในช่องข่าวที่ว่องทีวีคือคือลายอ่ะ
โอ้
คือมาวันนี้เนาะทุกคนคือมื้อนี้อ่าวันที่ยี่สิบแปดกันยาเนาะออกมาขอโทษแต่ว่าเป็นภาษาภาษาเขมร
សួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះបងប្អូន
คนนี้นะคนเดียวกันนะกับคน
คนเดียวกันบ่กับที่ว่าเปิดร้านอยู่ที่ญี่ปุ่นนะ
ចង់ប្រាប់ អំពី រឿង
แม่น
โอ้หน้าตาก็ดีแต่บ่สมควรเฮ็ด
ដែលខ្ញុំ វីដេអូនេះ នៅក្នុង TikTok
อืม
แนวนั้นเนาะ
ហ្នឹងគឺមួយលានចុចពីរបើនៅក្នុង page មួយលានចុចបី
อืม
អឺគាត់ឆាតឲ្យខ្ញុំថាបើជនជាតិថៃហ្នឹងគេយកវីដេអូហ្នឹងគេទៅគេយកទៅ
อืม
សើចចំអកអីចឹងណានេះនេះ
นี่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 บอลนี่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 อืม
อื มอืม
อืม อันนี้แหละตัวจริงเสียงจริงของกัน
ខ្ញុំអត់ខ្វល់ទេ បងប្អូន
ผู้หญิงอยู่ในในคลิปอันก่อนนั้น
គាត់ ពួកវាទេ ព្រោះអី
คนนี้แหละ
โอ้
តាម ខ្ញុំ តែម្ដង
คือตอนนี้เนี่ยออกมา ออกมาขอโทษนะออกมาขอโทษคนไทยคือแบบว่าตอนคุณเอาคลิปของธงชาติไทยไปหากินครั้งแรกคุณไม่ได้ขออันรับอนุญาต
อ๋อ
ไม่ขอรับอนุญาตคือพอคุณเอาไปแปะแล้วก็ขายอาหารไทยด้วยลูกค้าขายดีเทน้ำเทท่า
อ่า อืม
คุณก็มีชีวิตที่ดี
อืม
พอมาวันหนึ่งมีอคติเพราะว่าชายแดนไทยกับเขมรมีปัญหากัน
อืม
ก็ทำเหมือนคนเขมรทั่วไปนั่นแหละเห็นไหมคนเขมรทั่วไปไม่ว่าแต่เด็กไม่ว่าแต่ผู้ใหญ่ไม่ว่าจะผู้นำ
อ่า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  อ่า
คือทำลายธงชาติไทย
แม่นแม่นแม่นก็คือเห็นธงเห็นบ่บางเทื่อก็วาดมาแล้วก็ทำลายจังซี้นะ
เออ ไม่ว่าแต่เด็กไม่ว่าแต่ผู้ใหญ่นะคือผู้หญิงคนนี้ก็บอต้นคิดว่าเขาน่าจะฉลาดและพัฒนากว่านี้นะเพราะว่าไปถึงประเทศญี่ปุ่น
โยแนวมันแหละ
แต่ว่ามีอคติ
อื
มีอคติกับธงชาติไทย
ม อืม
ทีนี้ก็เอาธงชาติไทยออกจากป้ายร้าน
อืม
พอทีนี้คนก็ไม่เข้านะทีนี้เพราะว่าอาหารที่ขายดิบขายดีในร้านเขาคืออาหารไทย
อันดับแรก
อันดับแรกคืออาหารไทย้
โอ เขมรนี่คือดีอยู่อั่นขายดีคืออั่นอาหารไทยอยู่บ่เนี่ยอ่ะเขมร
อาหารเขมรนะขายไม่ค่อยดีหรอกอาหารเขมรมันก็มีประเภทอาหารเขมรก็มีประเภททอดแมงงอดแมงเงาขี้เข็บนะ
อืมโอ้ย
ขี้เข็บเออคืออาหารขายดีขายดีก็คือผัดกะเพราแกงมัสมั่นแกงเขียวหวานไทยเออลูกค้าเข้าเข้าไปเพราะว่ามีธงชาติไทย
อ๋อ อ๋อ อ่า
อืม
เพิ่นก็คือบางเทื่อเพิ่นก็คิดว่าอ่าร้านนี้เป็นร้านของคนไทยแม่นอยู่บ่
ถูกต้องถ้าเบาหลังคิดเบาหลังเห็นคลิปแบบนี้แล้วเบาหลังคิดยังไงจะสงสารเขาดีหรือว่าสมน้ำหน้า
ในความคิดบ่าวหลั่งนี่คือบ่าวหลั่งแบบอยากสมน้ำหน้าเดะเพราะว่ามีอคติกับประเทศไทยจั่งซี้นะคือบ่าวหลั่งบ่มักเลยคันคนที่แบบว่าเหยียบย่ำหรือว่าอิหยังเห็นบ่ในคลิปน่ะ อ่าบ่ว่านับตั้งแต่ผู้ใหญ่เด็กน้อยจังซี่เอาธงชาติไทยมาถ่มน้ำลายใส่บ่ว่าเหยียบแน่บ่จักเอารถแน่บ่พร้อม
คือ บอต้นคิดว่าเขาน่าจะขอบคุณประเทศไทยมากกว่านะเพราะว่าอาหารที่เขาเอาไปแล้วก็ธงชาติไทยที่คนไทยนับถือเนี่ย
แม่น อืม แม่น
เอาไปแปะแล้วก็ทำให้ร้านเขานี่ขายดิบขายดี แต่คุณมาเนรคุณธงชาติไทยแบบนี้มาเนรคุณอาหารไทยแบบนี้เนาะคุณได้ตังค์มาเยอะเยอะมหาศาลคุณเป็นนักธุรกิจสมองของคุณน่าจะพัฒนากว่านี้แต่นี่คือคุณทำคอนเทนต์ขยะขยะนะคอนเทนต์ขยะ
อืม อืมอืม แม่น แม่น เออ
อยู่ในทั่วโลกนี้ไม่ว่าประเทศไหนเขาไม่ทำกันนะแบบนี้ทุกคนเกี่ยวกับธงชาติไทยเพราะว่ามันอยู่สูงเนาะมันอยู่สูง
เขาบ่เฮ็ดกัน
ประเทศคือมีแต่ประเทศเขมรประเทศเดียว
เออก็ยังว่าอยู่ตั้งแต่เห็นเกิด
ไม่ว่าแต่ไม่ว่าแต่เด็กผู้ใหญ่ เออพระก็ทำนะ
ว้าว
คอนเทนต์ขยะเนี่ยพระก็ทำ
อ๋ออาจจะตัวไหมตัวต่อตัวไหมอันกับกับอันทหารน่ะนะพระเขมรนะโอ้โห
นั่นแหละนั่นแหละพระพระปลอมส่วนมากพระปลอมเนาะอันนี้คือวันนี้เขาออกมาขอโทษคนไทยนะออกมาขอโทษมันก็สายเกินไปแล้ว
สายแล
มันก็สายเกิน้ไปเพราะร้านอาหารที่ญี่ปุ่นมันเจ๊งแล้ว
ว อืม
อืม
เจ้าเอากลับขึ้นมาบ่ได้แล้ว
ถูกต้องคือ คุณทำมาหากินหลายปีเนาะอยู่ในประเทศญี่ปุ่น คือ อ่าสิ่งที่ดึงดูดลูกค้าก็คือธงชาติไทย
อืม
ธงชาติไทย พอมาวันหนึ่งคุณก็เอาออกคุณมีอคติแม้กระทั่งธงชาติไทยที่ไม่มีชีวิต
แม่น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 
ทำไมคุณไม่ขอบคุณเขาว่าเออเราได้ดิบได้ดีก็เพราะธงชาติไทย
อืม
ทีนี้ อ่าร้านเจ๊งผัวญี่ปุ่นก็ทิ้ง หอบกระเป๋าเสื้อผ้ากลับเขมร
กลับเขมรเหมือนเดิม
กลับเขมรอะไรนี้ออกมาสำนึกผิดทุกคนออกมาขอโทษ
อ๋ออืม
ออกมาขอโทษมันมันก็สายเกินไปแล้วเนาะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมันเอากลับคืนมาไม่ได้แล้ว
ใช่ แม่น
เออคุณเป็นคนที่ไม่รู้จักสามัญสำนึกไม่รู้จักขอบคุณขอบคุณประเทศไทย
อืม
เนาะธงชาติไทยเป็นธงที่ศักดิ์สิทธิ์นะทุกคนเพราะว่าเป็นไงถึงบอกต้นพูดอย่างนั้นคือประเทศไทย เป็นประเทศเดียวอยู่ในละแวกนี้ที่ไม่ได้เป็นหัวมันขึ้นของประเทศไหน
บ่
ประเทศไทย คือธงชาติไทยเป็นธงที่ศักดิ์สิทธิ์นะ
อ๋อ อืม
คือเราเห็นคนไหนที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับธงชาติไทย ไม่พ่อตายก็เมียทิ้ง
อันที่ว่าบาปกรรมตามสนองอะนะ
บาปกรรมบาปกรรมบาปกรรมธงชาติไทยบาปกรรมติดจรวดนะบาปกรรมติดกิฟเฟนนะเนาะจรวด้
โอ้โอ้ โอ ย
จรวดนี่คนเขมร อาจจะยังไม่รู้นะแต่ว่ากิฟเฟนนี่นะมันมันเร็วนะคนเขมรกลัวนะ
แนวแล้ว
อืมคนเขมรกลัวคือว่าคนไหนที่ทำแบบว่ากับธงชาติไทยเนี่ย
เออ
คนนั้นอาจจะมี อ่า
อันเป็นไป
อะไรอะไร อันเป็นไปเนาะคือมีอันเป็นไปแบบว่าเคราะห์ร้าย
เออเคราะห์ร้าย
อืมหรือว่าเวรกรรมก็ว่าได้เนาะเวรกรรมคือ
แม่น
พ่อก็ป่วยบางทีพ่อป่วยบางทีเมียทิ้ง
อืม
บางคนแม่แม่ตายเนาะที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับธงชาติไทยนะ
อ่า อ่าคือมีผลเสียตลอดนะคือแบบนี้
นั่นแหละ ทุกๆคนเนาะทุกๆคนคือหนุ่มเขมรคนหนึ่งมาทำงานในประเทศไทยยี่สิบเจ็ดปีเนาะตอนเขาอยู่ประเทศไทยเขาชื่นชมประเทศไทยนะพอไทยกับเขมรมีปัญหากันก็เขาก็กลับบ้านกลับบ้านทีนี้มาทำคอนเทนต์ขยะธงชาติไทยแหละธงชาติไทยสุดท้ายทำไมทุกคนสุดท้ายพ่อเสียชีวิต
อืม อืม อ่าบาปกรรมบ่
พ่อเสียชีวิตเราก็ออกมาร้องหงร้องไห้นี่แหละสิ่งที่บอต้นอยากสื่อให้คนเขมรเห็นว่าคือธงชาติไทยเขาไม่ได้มีชีวิตเขาไม่ได้เป็นมนุษย์ทุกคนแต่ว่าเขาเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทย
แม่น แม่นครับ
รวมเลือดเนื้อของบรรพบุรุษผู้ใจกล้าของประเทศไทยที่ปกป้องพื้นแผ่นดินปลายด้ามขวานอันนี้เนาะ
อืมแม่นแม่นแม่น
คือ
หน้าตาก็ดีผู้หญิงคนนั้นน่ะคนที่ไป
หน้าตาก็ดีแต่ว่ามันมี ดี เอ็น เอ ของเขมรอยู่เนาะดี
อื
เอ็น เอ ของเขมรเห็นไหมคนไทยก็
ม มันตัดขาดบ่ได้เว้ยดีเอนี่
คนไทยคนไทยก็พูดว่าถ้าไม่โง่ไม่ใช่เขมร
อ๋อเขาเอาคำนี้มาเปรียบเทียบเลยนะ
ถ้าไม่โง่ไม่ใช่เขมรเพราะว่าเห็นไหม้ล่ะ
โอ ทุกคนเจ็บเลยนี่
คนไปถึงประเทศญี่ปุ่นน่ะ ดี เอ็น เอ ของคุณ ดี เอ็น เอ ที่คุณอคติ ดี เอ็น เอ ที่โง่ๆของคุณน่ะคุณยังเอาไปถึงประเทศญี่ปุ่นเนาะ
โอ้
นี่แหละคือเขาที่คำคำที่มาคำว่าไม่โง่ไม่ใช่เขมร
โอ
ก็เห็นผู้หญิงคนนี้ไงก็เห็นผู้หญิงคนนี้ไปเปิดร้านไปทำธุรกิจที่ประเทศญี่ปุ่นแต่ว่าคุณมีอคติกับแค่ธงชาติ
้ อืมแค่นั้นซื่อๆ
อืม คุณทำไมไม่ขอบคุณขอบคุณเขาอะที่ทำให้คุณมีอยู่มีกินทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นทำให้คุณมีร้านมีธุรกิจเป็นของตัวเองเพราะว่าธงชาติไทยชื่อของประเทศไทยในเชิดชูคุณอยู่เนาะ
อืม แม่น แม่นแม่นคือ
ทำให้คุณแบบว่าธุรกิจไปต่อ
อ๋ออันนี้ก็คือแบบว่าบ่ว่าณประเทศประเทศใดประเทศใดจั่งซี้เนี่ยเห็นธงธงชาติไทยนี่ก็คือเคารพเดะว่าต้นเดะ
คือแน่นอนอยู่แล้วคือฝรั่งเนี่ยนะทุกคนฝรั่งนี่นะ
อืม
เขามาประเทศไทยเวลาเพลงชาติขึ้นนะเขาจะยืนตรงเคารพธงชาตินะ
อ๋อ
เนาะอืม
บ่
คือประเทศคือธงชาติไม่ว่าธงชาติประเทศไหนคือมันอยู่เหนือเก็บไว้เหนือศีรษะอยู่แล้วทุกคนเพราะว่านั่นคือ้
โอ
เลือดเนื้อของบรรพบุรุษเนาะที่ปกป้องพื้นแผ่นดินที่เราอยู่เนี่ย
อา
ธงชาติลาวก็เหมือนกันธงชาติเขมรก็เหมือนกันคือคนไทยเขาไม่ได้ทำร้ายธงชาตินะ
บ่
ธงชาติเขมรเห็นไหมคนไทยเอามาทำไม่มีนะ
บ่มีบ่มีเพิ่นบ่เฮ็ดเพิ่นบ่เฮ็ด
ไม่มีนะมีแต่ประเทศเขมรประเทศเดียวที่ทำร้ายธงชาติประเทศอื่น้
โอ
มันมันสื่อให้เห็นถึง
ความอคติของคน
จิตใจที่คับแคบแล้วก็เป็นคนที่อะไรทุกคนเป็นคนที่ความคิดไม่ทันสมัยความคิดโบราณความคิดที่อะไรไม่รู้คือประเทศทุกๆประเทศเขาไม่ทำกันแต่ว่าเขมรทำ
อืม โอ้
ขยะคอนเทนต์ขยะแบบนี้เขมรทำ
โอ้ถ้าไม่โง่ไม่ใช่เขมรทุกคน
อืม ทำตั้งแต่เป็นเด็กป สี่ ป ห้า แล้วทุกคนเราเห็นคือเด็กป สี่ ป ห้า นี่เอาธงชาติไทยมาเล่นอืม
ว้าว
บางคนนี่ ทำเป็นสีเนาะคือเขาเรียกอะไรอะ เพ้นเล็บเพ้นเล็บเพ้นเล็บรองเท้าคนเล็บเท้าเห็นไหมล่ะธงสีธงชาติไทย
อ๋อ เออ เออ
มันไม่เหมาะทุกคนมันไม่เหมาะเนาะคือธงชาติไทยนี่คุณเห็นไหมว่าธงชาติไทยอยู่ข้างล่างธงชาติไทยต้องอยู่ข้างบนเหนือศีรษะตลอด
ข้างบน แมน
นี่แหละสิ่งที่เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกรรมก็ตามสมอง ตามสนองหญิงเขมรคนนี้ล่าสุดเขาออกมาขอโทษทุกคนขอโทษมันก็เป็นไปไม่ได้แล้วเพราะว่าร้านอาหารของคุณก็
อืม
เจ๊งแล้วคนไทยก็ด่าคุณทั้งประเทศสาปแช่งคุณทั้งประเทศ
อืม
นี่คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนาะเอาสำหรับคลิปนี้เนาะต้นกับบ่าวหลั่งก็
อืม ครับผม
จะออกมาซ้ำเติมนะทุกคนซ้ำเติมผู้
ซ้ำเติมสาวเขมร
ผู้หญิงเขมรคนนี้ซ้ำเติมเนาะเพราะว่าบ่าวต้นก็อยู่ในประเทศไทยบ่าวต้นก็รักประเทศไทยทุกคนเนาะเวลาธงชาติบ่าวต้นก็ ยืนตรงเคารพธงชาติทุกคนแปลว่าธงชาติไทยเป็นธงที่ศักดิ์สิทธิ์นะทุกคน ยกตัวอย่างคือธงชาติที่ภูมะเขือ
เนี่ยเนี่ยเสื้อเสื้อบังเสื้อ
นี่ศักดิ์สิทธิ์มาก นี่บ่าวหลั่งก็ทุกคน บ่าวหลั่งเออแผนที่ไทยโอเคครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ